For the record. For the record.
ก็สวัสดีนะครับทุกคนผมอ้นจาก Nightglory นะครับ ก็มาต่อจากวิดีโอที่แล้วนะครับผม ก็เขาเรียกไงผมจะมารีวิว อีกหนึ่งลายนะครับในซีรีส์ที่เป็นซีรีส์ใหม่นะครับผมที่ออกมาด้วยกันสามแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลายที่สองนะครับผมที่ผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยรหัสของเขาก็คือ เอ็น จี อาร์ นะครับผม B แล้วก็ W นะครับหนึ่งเก้าศูนย์นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์นะครับก็จะเป็น Night Skull นะครับผมเป็นกะโหลกนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมา unbox ให้ดู แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ย STICKER ยังไม่ยังไม่ได้มานะครับ STICKER มันทำไม่ทันนะครับผมด้วยความที่ผมพลาดเองด้วยนะครับ ทุกคนที่ซื้อตัวนี้ไปก็ยังไม่ได้ STICKER นะครับ STICKER ตรงลายไปนะครับ ยังไงต้องกราบขอโทษด้วยนะครับ ผมพลาดเองนะครับผมแต่ผมก็จะให้ตัวอื่นไปแทนเนาะผมอาจจะให้ตัวอื่นไปแทน ก็เดี๋ยวเรามาดู สีดำกันก่อนแล้วกันเนาะสีดำว่ามันเป็นยังไงนะครับผม ก็สำหรับตัวนี้เนี่ย ผมเขาเรียกไงหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเรา ไปทำการ์ตูนกันซะเยอะนะครับผมผมก็เลยอยากจะกลับมา ทำลายในแนวทางที่ Nightglory ได้เริ่ม ตั้งแต่แรกนะครับผมที่เราทำมาตลอดนะครับผม ก็ลองเปิดหัวดูด้วยลายนี้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ก็ลองดูแล้วกันเนาะ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะมีกระเป๋านะครับ เช่นเคยนะครับเป็นกระเป๋าด้านหน้านะครับผม พิมพ์สีขาวนะครับบนผ้าดำตรงนี้เป็นผ้านะครับไม่ใช่สีนะตรงนี้เป็นผ้าดำเราปล่อยเป็น ตัวผ้าไปนะครับเราสกรีนแต่สีขาวอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ อกซ้ายเนี่ยอกซ้ายจะกิน อกซ้ายจะสกรีนด้วยกันทั้งหมดสองสีก็คือเป็นสีขาวนะครับแล้วก็เป็นสีคัสตาร์ดนะครับผม มันจะออกเหลืองๆทองทองยังไงก็ไม่รู้นะครับผมผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ ก็ เท่าที่ผมเข้าใจก็น่าจะเป็นสี คัสตาร์ดมัสตาร์ดอะไรประมาณนี้ครับผม ก็สวยดีนะผมว่าก็สวยดี ครับเนี่ยด้านหน้ามันก็จะเป็นประมาณนี้นะ สวยอยู่นะครับผม ก็เป็นกระเป๋า หน้ากระโหลกนะครับผม สกรีนสองสีนะครับผม ก็เป็นสียางปกติครับผมสีขาวกับสีมัสตาร์ดนะครับผม อ่ะก็จะเป็นกระเป๋าเหมือนเช่นเคยเหมือนที่เราทำกันมาตลอดนะเพราะว่าแบรนด์ของ Nightglory เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้เนี่ยจะเป็น แบรนด์ที่ เสื้อยืดจะมีกระเป๋าหน้านะครับผมก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ตัวนะครับผมซึ่งเป็นตัวใหม่ สวยดีนะด้านหน้า ผมรู้สึกว่าผมชอบนะครับผมชอบทุกตัวแหละครับ <laughs> ลูกค้าบอกว่ามึงชอบอีกแล้ว ก็เสื้อผมมันเนาะผมทำเองผมก็ต้องชอบสิ ก็จะประมาณนี้สีมันก็จะหนาหน่อยนะตรงนี้เพราะว่ามันถมสีขาวอัดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับผม ผมให้ดูก็จะเป็น อย่างนี้นะ โอเค ก็มาดูด้านหลังต่อ ด้านหลังเนี่ยก็จะสกรีนด้วยกันทั้งหมด สาม สี ก็จะเป็นลายใหญ่นะครับผม สิบสาม นิ้วเหมือนเดิมนะครับผม สิบสาม นิ้ว ก็จะมีสีขาวนะครับที่เราสกรีนนะครับ สีขาว ตรงนี้จะเป็นสีขาวนะ ส่วนสีดำเนี่ย สีดำเราจะสกรีนในกรอบด้านในตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับผม แต่ตรงนี้เนี่ย ที่ลูกค้าเห็นตรงนี้เนี่ย ตรงนี้จะเราเราจะปล่อยเป็นตัวผ้านะครับ ชิ้นผ้านะครับ ตรงนี้ครับ ด้านในในหัวกะโหลกเนี่ยที่เป็นรายละเอียดของสีดำทั้งหมดเนี่ย เราจะปล่อยเป็นตัวผ้านะครับ เพื่อให้มันระบายอากาศได้ดีนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันถมสีไปแล้ว มันก็จะร้อนนะครับ แต่เราก็เขาเรียกไงพยายามจะให้มันไม่ร้อนมาก โดยการเว้น ส่วนที่เป็นสีดำตรงเนี้ยให้เป็นชิ้นผ้าไปนะครับ ให้เป็นตัวผ้าไป ก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งนะครับ อีก feel หนึ่ง ก็ถือว่าโอเคนะ ส่วนตรงนี้ก็จะสกรีนเป็นสีเหมือนกันนะครับผมผมขยับให้ดูหน่อย มันกินซ้ายไปเยอะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีมัสตาร์ดใช่ไหมหรือคัสตาร์ดนี่แหละครับผม ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นสีขาว ลายตัวนี้เนี่ยเขาเรียกไงอ่ะ คือผมอยากทำให้มันดูดูเท่นะครับ ใส่เท่แล้วก็ใส่หล่อนะครับ เลยไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเยอะนะครับผมให้เน้นเป็นตัวกะโหลกไปนะครับ เด่นๆไปนะครับผม ก็จริงๆก็ทุกคนเอาไปตีความกันเองนะครับ ว่ามันหมายความว่ายังไง แต่มันมีความหมายแฝงอยู่นะครับ แต่ผมไม่บอกแล้วกันเนาะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ NGR บี หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ เป็นอีกหนึ่งลายนะครับ ในคอลเลกชันใหม่ของเรานะครับ ก็ถือว่าสวยงาม ก็สีก็จะประมาณนี้เป็นสีตายทั้งหมดนะครับ ไม่ได้พิมพ์เป็นเม็ดนะครับ เพราะงานตัวนี้เนี่ยสีตายน่าจะสวยกว่า ก็เลยเป็นพิมพ์เป็นสีตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยสำหรับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราอย่างที่บอกแล้วครับ ผมเน้นหล่อ เน้นใส่หล่อๆนะครับ ใส่เท่ๆนะครับ ไม่ต้องมีรายละเอียดอะไรเยอะ กับเขาเรียกไงอ่ะ มันย้อนกลับไปในเกาหลีเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วนะครับ ที่ยังไม่ได้เริ่มทำพวกลายการ์ตูน ก็สไตล์เราก็จะประมาณนี้นะครับผม เน้นหล่อ เน้นใส่เท่อะประมาณนั้นนะครับ ผมว่าผมเท่อะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเท่หรือเปล่านะ ลูกค้าเท่หรือเปล่า แต่ผมเท่นะครับผม ผมรู้สึกว่ามันเท่นะ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับผ้าดำ เดี๋ยวเราไปต่อที่ผ้าขาวเลยละกัน เพื่อให้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา วันนี้ผมรู้สึกว่าผมพูดติดๆขัดๆมากเลยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับ ไม่มี STICKER เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไว้ตั้งแต่ ต้นคลิปนะ เดี๋ยวเรามาดูสีขาว สีขาวก็สวยนะครับ สีขาวก็สวย สำหรับคนชอบผ้าขาว ก็เหมือนเดิมครับ สีขาวก็จะใช้ ตัวกระเป๋าตัวเดียวกับผ้าดำนะครับ ซึ่งเป็นผ้าดำนะครับ สกรีนขาว สกรีนขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ สกรีนเป็นสีดำ แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นสีมัสตาร์ดหรือคัสตาร์ดนี่แหละครับผม ผมยังแยกไม่ออกนะครับตอนนี้ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับด้านหน้าเดี๋ยวผมกางให้ดู เต็มๆก็สวยอยู่นะ ก็เท่นะครับ เขาเรียกไงเป็นเสื้อขาวที่ ผมว่า ก็ใส่ง่ายๆนะครับ ก็ดูดีดูเท่ด้วย จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดู ด้านหลังกันต่อ แต่ในความรู้สึกผมเนี่ยผมว่าด้านหลังของผ้าขาว สวยกว่านะครับ ไม่รู้ว่าคิดเองหรือเปล่าแต่สวยกว่านะครับ ก็เหมือนกันนะครับสำหรับผ้าขาวเนี่ยเราก็จะสกรีนด้วยกันสองสี ก็จะมีสีดำ สีดำตรงนี้สีดำตรงนี้ ตรงนี้นะครับเป็นตัวหนังสือแล้วก็ข้างในที่ ตัวผ้าดำเนี่ยเราปล่อยไว้ใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยเรากลับข้างกันนะครับผ้าขาวเราปล่อยส่วนที่เป็นสีขาวให้เป็นชิ้นผ้านะครับตรงนี้ ตรงนี้เราจะปล่อยให้เป็นชิ้นผ้านะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับผ้าดำเมื่อกี้ตัวสีขาวเนี่ยเราจะสกรีนถูกไหม แต่ถ้าเป็นผ้าขาวเราจะปล่อยนะครับ ให้มันเป็นตัวผ้าไปนะครับเพื่อให้มันระบายอากาศได้ดีอย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ สีมัสตาร์ดเหมือนกันนะ ก็ถือว่าเด่นไปอีกแบบนึงครับผมรู้สึกว่า สีขาวเนี่ยด้านหลังเนี่ย สวยกว่าผ้าดำนะ ผมไม่รู้นะว่าลูกค้ามองไงแต่ผมรู้สึกว่ามันสวยกว่า ก็ดีนะครับก็สวยดีนะ ก็สวยดี ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ NGR-B แล้วก็ ดับเบิลยู หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ อย่างที่ผมได้แจ้งรายละเอียดไป เน้นใส่หล่อเน้นใส่ง่ายๆนะครับผม เขาเรียกไงเหมือนแบบ ลุคดูเท่หน่อย ตามสไตล์เรานะครับ ก็เป็นการ กลับมาในในเขาเรียกไงใน feel เดิมๆนะครับของ Nightglory นะครับผมที่ทำมาตลอด แปดเก้า ปีนะครับ ก็ลองดูนะครับว่า ทำแบบนี้ลูกค้าจะโอเคไหม ถ้าโอเคเนี่ยมันก็อาจจะมีลายในลักษณะแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ขอฝากด้วย สำหรับตัวนี้นะครับ NGR B แล้วก็ ดับเบิลยู หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับตัวนี้จะราคา สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับผม ตาม step เดิมนะครับคือเราเราปรับ ราคาลงมา สำหรับตัวกระเป๋าแล้วก็ สกรีนไม่ได้เยอะสีเท่าไหร่นะครับผมก็จะปรับ drop ราคาลงมานะครับให้มันจับต้องได้ง่ายขึ้นนะครับผมแต่คุณภาพก็เหมือนเดิมครับผมลูกค้า คอก็เหมือนเดิมครับ ก็ ใช้เขาเรียกไงยืดอายุการใช้งานได้สักพักหนึ่งเลยสักพักใหญ่เลย ถ้าดูแลดีๆก็โอเคเลยนะ ก็งั้นก็ขอฝากด้วยละกันนะครับผมสำหรับตัวนี้ ย้ำอีกทีนะครับผม เอ็น จี อาร์ นะครับ B แล้วก็ ดับเบิลยู หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับผม ทั้งผ้าดำแล้วก็ผ้าขาวนะครับ สินค้ายังมีอยู่ สินค้ายังมีอยู่นะครับผม ส่วนใหญ่จะหนักไปทาง M กับ L นะครับผม เอ็กซ์ แอล จะมีแต่ผ้าขาว ผ้าดำหมดแล้วนะครับผมเนี่ยขอฝากด้วยนะครับ ทุกช่องทาง นะครับผมทั้ง หน้าเพจนะครับ Nightglory Clothing นะครับ หรือไม่ก็ทาง ไลน์ก็ Nightglory ก็ได้นะครับผม แล้วก็ ไอ จี ก็ Nightglory ยี่สิบเก้า นะครับยังไงขอฝากลูกค้าทุกคนด้วยนะครับผม ก็ช้าหมดนะครับ เพราะว่า ผมกะจะทำแค่รอบเดียวนะครับ กะว่าจะทำแค่รอบเดียว เพราะว่าตอนนี้มันเงียบๆเนาะ ก็ไม่อยากจะทำเยอะ ทำแค่พอขายให้มีเขาเรียกไง ให้ลูกค้า ที่เป็นลูกค้าประจำได้เสพกันนะครับผม ยังไงขอฝากด้วยทุกช่องทาง ก็เดี๋ยวเหลืออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ผมไปก่อนนะครับ
Been a little too nice to y'all.
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Now I gotta up price on y'all. Snake.